อินโฟเล่าเรื่องเศรษฐกิจจังหวัดตาก ประจำเดือนมีนาคม 2568 ภาพรวมเศรษฐกิจจังหวัดตาก เทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจจังหวัดโดยรวมมีสัญญาณขยายตัวร้อยละ 1.7 เป็นผลจากด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ 1.8 ด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 0.2 ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ 1.8 และการจ้างงานในจังหวัดหดตัวร้อยละ 0.6 โดยเศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ 1.8 เป็นผลจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 2.6 จากปริมาณผลผลิตอ้อยขยายตัวร้อยละ 301.9 โดยมีปริมาณผลผลิตจำนวน 78,347.1 ตัน เพิ่มขึ้นจำนวน 58,853.3 ตัน ปริมาณผลผลิตข้าวขยายตัวร้อยละ 42.7 ประกอบกับด้านปศุสัตว์จากการขยายตัวของปริมาณสุกรและโคเนื้อ และดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 0.3 จากรายได้ผู้ประกอบการจากการทำเหมืองดินเหมืองหินขยายตัวร้อยละ 41.5 โดยมีรายได้จำนวน 15.3 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน 4.5 ล้านบาท จำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ 5.4 จำนวนแรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ 1.2 และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ 0.8 ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ 8.5 จากยอดขายจากธุรกิจค้าส่งค้าปลีกหดตัวร้อยละ 11.5 โดยมียอดขายจำนวน 6,366.8 ล้านบาท ลดลงจำนวน 827.3 ล้านบาท ปริมาณการใช้น้ำประปาภาคบริการหดตัวร้อยละ 2.2 และจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศหดตัวร้อยละ 1.1 และด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 0.2 เป็นผลจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 135.9 จากรายจ่ายลงทุนส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ 418.6 โดยมียอดเบิกจ่ายจำนวน 272.7 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน 220.1 ล้านบาท รายจ่ายประจำส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ 105.1 และรายจ่ายปีก่อนส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ 37.3 และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 3.9 จากพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างในเขตเมืองสำคัญของจังหวัดตากขยายตัวร้อยละ 34.2 จำนวนทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ 6.4 ปริมาณสินเชื่อคงค้างขยายตัวร้อยละ 1.3 และจำนวนธุรกิจนิติบุคคลที่ขอจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ 3.1 ขณะที่ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ 17.4 จากมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรแม่สอดหดตัวร้อยละ 32.9 โดยมูลค่าสินค้าส่งออกที่ลดลงได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทเม็ดพลาสติก น้ำมันเบนซีน เครื่องดื่มที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ และซอสปรุงรส และมูลค่าการนำเข้าผ่านด่านศุลกากรแม่สอดขยายตัวร้อยละ 103.7 โดยมูลค่าสินค้านำเข้าที่เพิ่มขึ้นได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทแร่พลวง พริกสดฟอร์มดี มะขามเปียกฟอร์มดี และเศษอลูมิเนียมเก่าใช้แล้ว และดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 1.5 จากภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทุกประเภทเป็นสำคัญ โดยจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทุกประเภทจำนวน 10.8 ล้านบาท ลดลงจำนวน 2.3 ล้านบาท เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ 1.8 และการจ้างงานหดตัวร้อยละ 0.6 ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม QR Code นี้ ขอบคุณค่ะ